ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันพุธที่ 15 พฤษภาคม 67 นะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะ ก็เลขเด่นนะครับมา 1 ตัวนะครับ ส่วนชุด 2 ตัว 3 ตัวเนาะ ที่ลุงวางให้ไปก็ถือว่าเฉียดฉิวเนาะ พลาดไปแต้มเดียว ให้ลุงให้ 45 มา 35 ลุงให้ 88 มา 98 เนาะ แต่ที่พี่น้องควรสังเกตเนาะ กลุ่มเลขเด่นนะครับ หรือว่าเลขกำลังวันเนี่ยนะครับ แถวข้างบนเนาะ แถวมันจะมีเด่นกับรองเนาะ ที่ลุงได้เขียนในตารางไว้นะครับ ปรากฏว่าเด่นที่ลุงเขียนไว้นะ 3 ตัวเนาะ มาหมดเลยนะครับ แถวเด่นของเลขกำลังวันมาทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ แต่ลุงไม่ดึงมาวางเนาะ ลุงจะชอบดึงเอาคนจับคู่คนละบรรทัดนะครับ เวลาเอามาวางเนาะ ส่วนฝั่งเหมือนกัน 2 ตัวเนาะ ก็มามี 9 มี 8 ด้วยนะครับ แต่ลุงเอาคู่อื่นมาวางเนาะ ยกเว้นคู่นี้ไม่ได้เอามาวาง ก็ดันออกเฉยเลยนะครับ <laughs> ท่านที่มีมุมมองที่แตกต่างจากลุงเนาะ อาจจะจับชุดเพิ่มเติม ก็อาจจะโชคดีกันไปเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดวันที่ 15 พฤษภาคม 67 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันพุธที่ 15 พฤษภาคม 67 นะครับ ซึ่งก็สูตรที่ลุงตั่นเอามาวิเคราะห์ให้ได้รับชมวันนี้ก็ยังเป็นสูตรเดิมนะครับ ถึงแม้ว่างวดที่ผ่านมาเนาะ กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นให้ไปนะครับ ไม่ว่าจะชุด 2 ตัวหรือ 3 ตัวเนี่ยหลุดไปนะครับ แต่ว่ากลุ่มเลขเด่นเนาะ กลุ่มเลขกำลังวันเนี่ยนะครับ มาทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ จะมาตัวเด่น มันจะมีอยู่แถวบนเนี่ย 3 ตัวมาทั้งแถวเลยนะครับ แต่ลุงตั่นเวลาดึงตัวเลขมาวางอาจจะจับคู่บนล่างเนาะ อาจจะจับคู่บนล่างในการวางนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เข้า 2 ตัวเนาะ เข้า 2 แถวเลยนะครับ เข้าเหมือนกัน ก็แสดงว่าเข้าทั้ง 2 กลุ่มเลยนะครับ เพียงแต่ตัวที่ลุงดึงมานะไม่ตรงกับตำแหน่งนะครับ แต่สูตรเข้าหมดเลยนะครับ ก็เลยเอาสูตรเดิมเนาะมาวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมกันต่อเนาะ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกก็จะเอาผลลัพธ์ของกลุ่มนี้มาลงก่อนเนาะ แล้วค่อยมาถึงกลุ่มนี้นะครับ เพื่อที่จะเปรียบเทียบกันเนาะ ผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ฝั่งนี้ก่อนเนาะ แถวที่ 1 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 2 เนาะ แถวที่ 2 ก็ได้ 2 เหมือนกันนะครับ แล้วก็แถวที่ 3 นี่ได้ 0 แถวที่ 4 ก็เหมือนกันเนาะ ดูเหมือนตัวเลขเนาะ ผลลัพธ์จะเหมือนกันเลยนะครับ จากนั้นก็เอาไปบวกลบ 1 เนาะ เพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ 3 เนาะ 3 ตัวนี้ก็ 1 เนาะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนแถวที่ 3 ที่ 4 เนาะ 0 แล้วก็ 1 ฝั่งนี้เป็น 9 นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ 9 แล้วก็ 0 แล้วก็ 1 แล้วก็ 9 นะครับ ฝั่งนี้เนาะ นี่ก็คือกลุ่มตัวเลข กลุ่มเหมือนกัน 2 ตัวเนาะ ทีนี้มาดูเลขกำลังวันนะครับ เลขกำลังวันก็แถวที่ 1 นะครับ ก็คือตัวที่มามากกว่าตัวอื่นเนาะ ตามลำดับนะครับ เริ่มต้นที่ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ 2 เนาะ 2 มี 2 มี 8 เนาะ แล้วก็ 1 นะครับ แล้วก็รองลงมาเนาะ ก็จะมี 3 มี 3 มี 9 มี 0 แล้วก็ 7 นะครับ จากการสังเกตเนาะ จากการสังเกตตัวเลขที่เหมือนกันในตารางก็จะมี 0 เนาะ มี 0 มี 1 มี 1 มี 2 แล้วก็ 9 เนาะ ที่ไม่มีก็จะเป็น 8 กับ 7 นะครับ ที่ไม่มีเนาะ ทีนี้ก็มาดูการวางเลขเด่นกันครับ เด่นเนาะ เด่นก็จะมีกลุ่มตัวเลขนะครับ หลักๆ นะครับ ก็จะมี 2 เนาะนะครับ 2 3 2 3 แล้วก็ 7 เนาะ 7 แล้วก็ 9 นะครับ ทีนี้ก็ลองมาจับชุดดูนะครับ จับชุดนะครับ ก็จะเริ่มจากตัวเลขที่อยู่ในลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับ ก็คือ 09 12 22 เนาะ 23 30 31 71 78 89 99 เนาะ ส่วน 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัว ก็จะมี 021 เนาะ 021 389 812 923 แล้วก็ 931 เนาะ นี่ก็เป็นกลุ่มตัวเลขเนาะ ที่ได้จากการวิเคราะห์จาก ผลลัพธ์สองกลุ่มนี้นะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองกลุ่มตัวเลขที่ลุงวางนะครับ เทียบกับผลลัพธ์ทั้งสองกลุ่มนะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของการเอากลุ่มตัวเลขมาวิเคราะห์นะครับ ลุงก็ยังใช้กลุ่มตัวเลขสองกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่า กลุ่มตัวเลขที่วางไว้ให้จะไม่เข้านะครับ แต่ผลลัพธ์หรือการหาผลบวกนะครับของแต่ละสูตรเนี่ย ก็ถือว่ามาทั้งสองสูตรเลยนะครับ เพียงแต่ว่าลุงดึงออกมาวางเนี่ยไม่ตรงตำแหน่งเนาะ โดยเฉพาะสูตรเลขกำลังวันเนี่ยมาทั้ง 3 ตัวเลยเนาะ แล้วก็ฝั่งเลขเหมือนกัน 2 ตัวก็เข้าทั้ง 2 แถวเหมือนกันนะครับ ก็เลยเอาสูตรนี้มาวิเคราะห์ให้พี่น้องได้รับชมเหมือนเดิมเนาะ ก็ลุ้นกันต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ เหมือนเดิมเนาะ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ